ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของใครหลายๆคนอาจจะไปเที่ยว อาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนากัน แต่ว่าหน่วยงานที่เขาเฝ้าระวังเรื่องของอุบัติเหตุก็ติดตามช่วงนี้เป็นพิเศษเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมต่อสายไปที่คุณบุญส่งศรีบุญชัยนะครับ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผู้ดำเนินรายการครับ
ช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้วางแนวทางในการระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้อย่างไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับวันหยุดยาวนี้นะครับ ก็เป็นไปตามมติครม.นะครับ เป็นที่ทราบกันดีก็ ถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวที่หยุดยาวกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์อีกนะครับ
ฮะ
เพราะหยุดต่อเนื่องกันถึง6วันนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนทางส่วนกลางเองก็ดีนะครับได้มีแผนให้ทุกจังหวัดดำเนินการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือช่วงวันหยุด ที่มีวันหยุดต่อเนื่อง4วันขึ้นไปนะครับอันนี้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้ก็ได้ประสานนะครับทางก็ทั้งความห่วงใยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ได้มีแนวนโยบายข้อสั่งการต่างๆให้ หน่วยงานหลักไม่ว่าจะเป็นทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตำรวจภูธร จังหวัดสาธารณสุขจังหวัดรวมถึงหน่วยงานอื่นๆนะครับ
ฮะ ครับ
ก็บูรณาการเรื่องภาคีเครือข่ายในสังกัดของตัวเองเนี่ยให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอด
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านมาตรการของการป้องกันเนี่ยนะครับเราก็มีข้อสั่งการหรือแนวทางปฏิบัติเนี่ยให้อำเภอทุกอำเภอในฐานะของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยถนนอำเภอประสานไปยังท้องถิ่นทุกท้องถิ่น
ครับ
นะครับในฐานะศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยถนนท้องถิ่นนะครับก็ เข้มงวดกวดขันนะครับในจุดเสี่ยงจุดอันตรายแล้วก็แนะนำเส้นทางบริการพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงการ บริหารจัดการในจุดเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นถนนที่กำลังก่อสร้างหรือทางแยกทางร่วมที่มีการก่อสร้างอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนนี้เราก็ประสานไปทั้งของกระทรวงคมนาคมเองไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้โดยสารของขนส่งจังหวัดหรือเส้นทางต่างๆถนนทางหลวงถนนทางหลวงชนบทอย่างนี้นะครับ
ครับ
อันนี้อยู่ในแผนอยู่นะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็เน้นย้ำนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะหยุดต่อเนื่องแล้วก็มีการหลั่งไหลในการเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งจุดเป้าหมายเราเป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติชายทะเลน้ำตกภูเขาอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีคนมาจากเมืองกรุงค่อนข้างเยอะก็ทุกส่วนครับทุกส่วนทั้งเรื่องของบังคับใช้กฎหมายเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินนะครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ให้ช่วยๆกันแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หยุดแบบประชาชนนะครับก็เรามีการติดตาม24ชั่วโมงนะในข้อมูลในอุบัติเหตุหมู่อุบัติเหตุต่างๆ
ครับครับ อืม
อันนี้ก็รวมถึงนะครับอยากจะฝากเน้นย้ำไม่ได้เรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ
ฮะ
ก็มีการประกาศแจ้งเตือนไปจนถึงวันที่3สิงหานะครับว่า อาจจะมีฝนตกหนักหรือมีพายุเข้าในพื้นที่นะครับ
อืม
ซึ่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังโดยเฉพาะยิ่งการเดินทางเนี่ยนะครับถ้ากรณีที่มีฝนตกหนักในบางพื้นที่แล้วอย่างเช่นในตัวเมืองภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
รวมถึงจันทบุรีเองเนี่ยเมื่อตกหนักในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับก็จะมีให้ทำให้น้ำ ขังท่วมรอการระบายอยู่หลายพื้นที่เพราะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับก็ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงที่เดินทางและมีฝนตกนะครับ
ฮะ ครับมีจุดตัดหรือว่าทางแยกทางร่วมตรงไหนที่อยากจะให้ดูเป็นพิเศษไหมครับโดยเฉพาะที่มีการก่อสร้างหรือว่าการปรับปรุงผิวจราจรโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงบางเส้นที่อาจจะมีน้ำท่วมถ้าหากว่ามีฝนตกด้วยนะครับ
ครับผมก็ถ้าพูดถึงในเฉพาะเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะมีส่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางบริเวณเส้นทางจันทบุรีสระแก้วในเขตของอำเภอสอยดาวนะครับ
ครับ
ซึ่งมีทั้งทางข้ามทางลอดนะครับก็อยู่ระหว่างก่อสร้างก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระบบก็คงจะยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์เช่นไฟส่องสว่างหรือเครื่องหมายจราจรต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากสระแก้วหรือจะไปสระแก้วก็ดีหรือ
ครับ ครับ
ที่เดินทางท่องเที่ยวไป เขตชายแดนก็ดีนะครับที่มาต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยเพราะว่าไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ย
ฮะ
ในบางพื้นที่ยังติดตั้งไม่แล้วเสร็จแล้วก็จุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นบริเวณถนนเลี่ยงเมืองของจันทบุรีก็คือถนนตากสินนะครับโดยเฉพาะยิ่งบริเวณ เลยบริเวณเลยสี่แยก ตากสินไปแล้วจะเข้าตัวเมืองไปทางท่าฉลับนะครับก็
อืม
ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างและถนนบางจุดก็ต่ำกว่าระดับน้ำเพราะว่า
ครับ
ยังวางระบบท่อหรือยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดปัญหา เรื่องของอุบัติเหตุได้รวมถึงน้ำท่วมขังทาง ทีนี้มาประเด็นที่สองในเรื่องอันนี้พูดไปถึงถนนที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ
ครับ
ในประเด็นที่สองก็คือในช่วงที่ฝนตกหนักนะครับจันทบุรีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นจังหวัดที่ มีปริมาณน้ำฝนเนี่ยตกหนักกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับเราอยู่ลำดับต้นๆของประเทศอยู่1 ใน 3ของประเทศที่ว่า จังหวัดอื่นอาจจะตกทั้งวันเนี่ยวัดได้100 มิลแต่ว่าจันทบุรีเนี่ย
ฮะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะ100 กว่ามิลนะฮะเพราะนั้นปริมาณน้ำฝนที่มากขนาดนี้เมื่อตกลงมาแล้วเนี่ยมันระบายไม่ทันนะฮะในระบบท่อ
ครับ
ก็จะมีบริเวณหน้าเซียนไบหรือสหกรณ์ครูนะครับเส้นพญาตรังนะครับบริเวณสี่แยกตากสินสี่แยกพญาตัง
ครับ
นะครับพวกนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับ
ฮะ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนหรือผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปนะครับที่เข้ามาในเขตเมืองจันทร์และขณะที่ฝนตกก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับรวมถึง
ครับ
การเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆก็ต้องศึกษาเส้นทางดูสภาพอากาศตอนนี้ในมือถือดูได้ทุกคนแล้วนะครับ
อืมอืมฮะ
เรดาร์ตรวจอากาศสามารถทราบได้ว่าฝนกำลังจะเข้าไหมฝนกำลังจะตกไหมหรือตกอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนศึกษาใน
ครับ
แนวทางนี้ด้วยนะครับ
ครับส่วนสรุปข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนของจันทบุรีตอนนี้ไม่ทราบปกติแล้วจะมีการสรุปทุกๆกี่วันหรือว่ารอให้มันผ่านพ้นช่วง6วันนี้ไปเลยฮะ
จะตามข้อสั่งการนี้ก็คือจะมีการเนื่องจากว่าสถิติข้อมูลในช่วงนี้นะครับเราไม่ได้ตั้ง
ครับ
ทีมงานมาเหมือนปีใหม่สงกรานต์ซึ่งเป็นงานรูทีนปกติอยู่แล้วแต่กรณีนี้เราจะมีการเก็บข้อมูลสถิติในรอบ6วันนี้และให้ไปรายงานหลังจาก6วันไปแล้ว
ครับ อืม
ภายในวันที่11นะครับเพื่อจะให้ข้อมูลที่ชัดเจน
ครับ อืม
แน่นอนแล้วก็นำมาวิเคราะห์ของศูนย์ปฏิบัติศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนซึ่งมีการประชุมกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็จะเอาข้อมูลส่วนนี้ไปถอดบทเรียนว่าในช่วงวันหยุดยาว6วันต่อเนื่องอย่างเงี้ย อุบัติเหตุเกิดประเภทใดบ้างลักษณะไหนบ้างเกิดช่วงเวลาไหนอย่างนี้นะครับก็ในช่วงนี้ที่ไม่ใช่
ครับ ครับ
ปีใหม่และสงกรานต์เนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะมาลงระบบหลังจาก วันหยุดต่อเนื่องแล้วนะครับ
ครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ